AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่
ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่
ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจอกับทีมชาติฝรั่งเศสเวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสาม เกม เสมอ สอง เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สี่สิบหก ประตู เสียประตู ยี่สิบเอ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศสเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสี่ เกม เสมอ สาม เกม แพ้ สาม เกม ยิงประตูได้ ห้าสิบเอ็ด ประตู เสียประตู สิบหก ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบห้า ประตู เสียประตู สาม ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดห้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศส จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สาม ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะแพ้ทีมชาติฝรั่งเศสด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ